สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ วันนี้มาดูรถขุดครับ เจ้าโกเบ SK130 ครับ มีหัวแยกแล้วก็บุ้งจีครับ เฮียเขาจะ วอร์มเครื่องให้ดูครับ เร็วแรงอยู่นะอันนี้เป็นรถเก่านอกญี่ปุ่นครับ โอ้ประตูไม่ได้ปิดนะ <laughs> อยู่ที่ส.เจริญเกรียงไกรแท็กเตอร์ครับอยู่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัด พระนครศรีอยุธยา โอ้ ตัวนี้ลายแยกแล้วก็พร้อมมุ้งกีนะครับเดี๋ยวไปดูมุ้งกีอีกครั้งหนึ่ง เสียงลายแยกครับ สวยไหมครับ นะเดี๋ยวขอไป ชมเครื่อง ด้านบนครับ ก็ พอใช้ได้ครับทุกคน ก็สภาพ โอเคเลยนะผมว่าครับ ก็ อย่างที่เห็นในคลิปเลยครับ ตัวนี้ แกให้ราคามาที่ 904,000นะครับแต่ว่าผมว่าจะขอต่อลง นิดนึง เดี๋ยวพา ตัวนี้เป็น กรองอากาศเป็นกรองแก้ว เดี๋ยว ชมด้านในครับ อันนี้ เขาปรับไว้ที่โหมด H ก็คือโหมดกระต่าย นะ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวให้ดูชั่วโมงการทำงาน 5,371 ชั่วโมง ก็ถือว่า ใช้งาน ก็อยู่ปานกลางเนาะทุกคนเนาะ อยู่ปานกลาง ออกมาดูปั๊มครับ ปั๊มก็ ใหญ่ ปั๊มแบบเหมือนปั๊มใหม่อ่ะ ไปท้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดปกติครับ เดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่หน่อย โอ้โหแบต ได้อยู่นะครับ กรองอากาศหม้อน้ำ ใหญ่อยู่ อันนี้น่าจะเป็น SK 75หรือเปล่า น่าจะเป็น75นะ อ่ะมาดูครับเนี่ยเขาจะเอา SK 75ครับ ขึ้น10 ล้อ น่าจะไปส่งลูกค้ามั้ง น่าจะไปส่งลูกค้าครับคันนี้ นี่น่าจะไปส่งลูกค้าครับ จอดรอส่ง สวยงามมาก อ่ะตัดมาชมกันต่อครับ SK 130 ตัดสินใจอยู่ครับ ดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้เก่านอกญี่ปุ่น ราคา 940,000 เดี๋ยวจะต่อรองเฮีย อันนี้ก็รถหลากหลายครับเนี่ย มาดูได้เลย วังน้อยนี่แหละ แยกจะเข้าไปอยุธยา นะครับ ติดเลย จะเป็นรถเก่านอกญี่ปุ่นครับ รถนำเข้า ผมก็จบ เป็นที่เรียบร้อยครับ จบที่ 990,000 ถ้วนๆ ก็ สิ่งที่ผมได้นะครับ ก็จะมี หัวแยก แล้วก็บุ้งกี บุ้งกี ก็ถามว่าสวยไหม ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ จะอยู่สักประมาณสัก 50-50 50-60 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวรถสวย สวยงามมากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ แท็ก sprocket นะครับ ตัวดงตัวเดิน เนียบ นะครับ แต่ว่า จะมีหยด ด้านล่างน่าจะหยดมาจาก control สวิงด้านบนนะครับ เยิ้มลงมา ก็ผมก็น่าจะไปเก็บเอาเองตัวเนี้ย นะ ตัวนี้เป็น SK130-8 หรือว่ารุ่น 8 นะครับ ก็ กระเป๋า พี่ชายก็เบาวิวครับ วันนี้ ผมจัดให้ งามๆเลยคันนี้ ดูหัวแยกครับ ผมชอบหัวแยกนี่แหละ ใหญ่มาก ที่ตัดสินใจเอาก็เพราะหัวแยกนะครับ เพราะว่า ผมชอบหัว หัวมันใหญ่ หัวใหญ่ดี เราแยก คอสะพานเนี่ยสะดวกสบายเลย ใหญ่ๆแบบนี้ นี่ ให้ชม รอบๆอีกครั้งหนึ่ง ก็ทุกอย่าง เฮียเขาก็ เก็บให้เป็นบางส่วน แต่ว่า เฮียเขาบอกว่ายังไม่ได้เก็บอะไรเลย มาสภาพนี้นะครับ แต่ผมว่าเขาจะน่าจะเก็บมาจากญี่ปุ่น เขาน่าจะเก็บมาจากญี่ปุ่นแล้ว เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง ตัวนี้จะเป็นเครื่องของ ยันมา อะไรหาไม่ยากครับ ได้อยู่ ไม่มีไอ ออก นะ เดี๋ยว ผมลงไปสตาร์ทให้ดูเพราะว่า กุญแจอยู่ที่ผมละ เดี๋ยวไปเรียก สาวจอย มาถือกล้องให้ อ่ะ สาวจอยไม่ว่างครับ เดี๋ยวเรา สตาร์ท ดูอีกสักรอบ
พอตึงๆก็ปิด